แต่ก็ไม่เอาเคยอยู่บ้า
ราคาเดียวหมดเลยนะครับ ภูใหญ่ภูเล็กนี่ครับราคาเดียวหมดเลย130นะครับ
ป้าลูกเดียวบอกลูกเดียวบอก
มีหน้าละคนเยอะนะครับ นี่ครับรถจอดเต็มเลยนะครับ นี่ทุเรียนขุนหารนะครับดูเจ้านี้ครับ รถจอดเต็มเลยนะครับเนี่ย ที่เต็มเพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลย นี่นะครับคนขายตึมคนซื้อ รอคิวกัน นี่ครับ คนซื้อตึมราคานี้นะครับ130ครับ นี่นะครับมีแต่ลูกภูสวยๆ
พอกันให้ทอกันเลยครับ ราคาหน้าสวนให้ทอกันเลือกเอาเลยไส้เข่งเนี่ย อันนั้นอีก2-3 วัน
อ้าว
เอาไปเคาะให้มันหลวมก่อน นะเอาไปเคาะให้มันหลวมก่อน แล้วก็ถึงขีดสามเหลี่ยมดู
แต่มันดังบบบบบ่ครับ
ไม่งั้นครับให้มันดามคุกเอาปะ เดี๋ยวเอาไส้เข่ง
นี่เป็นราคาหน้าสวนนะครับของทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
ราคาเดียวหมดเลยนะครับ ภูใหญ่ภูเล็กนี่ครับราคาเดียวหมดเลย
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กิโลละ130 บาทนะครับเจ้านี้คน
130นะครับ มีหน้าคนเยอะนะครับ
จอดซื้อกัน
นี่ครับรถจอดเต็มเลยนะครับ
เยอะเลยนะครับ รถจอดกันยาวเหยียดเลยนะครับ อันนี้คือลูกใหญ่ลูกเล็กก็ราคาเดียวกันนะครับส่วนมากก็ จะมีเป็นลูกใหญ่นะครับลูกเล็กก็พ่อค้าแม่ค้าแถวใกล้เขาเหมาไปหมดนะครับ ส่วนมากก็จะเหลือเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้แหละครับแต่ก็
4-5 กิโล
เจ้าของสวนมาเองครับเขาก็เลยขายในราคา นี้นะครับ ขายปลีก ในราคาส่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีของ คนที่เราไปซื้อกินนะครับเพราะว่าได้ราคา น่าจะหน้าสวนก็เลย นะครับก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ เลือกซื้อเอาครับ
สแตนเลย
เข่งหนึ่งเข่งหนึ่งไม่ได้ น้อยกิโลนะครับก็เยอะนะครับแต่ละลูกก็มี 3-4 กิโลขึ้นนะครับ2 กิโลนี้หาน้อยเลยนะครับส่วนมากก็มี3 กิโลขึ้น4 กิโล 5 กิโลนะครับ อยู่ที่แต่ละลูกนะครับ ทุเรียนตัดใหม่นะครับเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับที่ยังไม่สุกนะครับ เพราะว่าเขาตัดมาขายใน ช่วงนี้โดยนะครับโดยเฉพาะเลยเพราะว่าทุเรียนเขาเริ่มแก่แล้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟที่จังหวัดศรีสะเกษก็เริ่มแก่เต็มที่แล้วก็เริ่มวางขายในตลาดได้ก็ประมาณกลางเดือน มิถุนายนนะครับ วันนี้ที่ผมพามาดูก็มีจัดงานนิทรรศการทุเรียน นะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับในตัวเมืองนะครับ ที่ผมมานี่คือเป็นเส้นอำเภอขุนหาญนะครับ เป็น อำเภอที่เป็นดินภูเขาไฟนะครับ ที่ปลูกทุเรียนได้ พันธุ์ที่เป็นพันธุ์ภูเขาไฟนะครับ เป็นพันธุ์ที่อร่อยนะครับ เท่าที่ทราบมาข้อมูลคร่าวๆนะครับ ก็จะมีน่าจะมีอยู่ที่3อำเภอนะครับ ที่เป็นดินภูเขาไฟแล้วก็ ปลูกทุเรียนแล้วก็ได้รสชาติแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ที่ประมาณ3อำเภอนะครับ ก็ วันนี้ผมพามาก็น่าจะมา2อำเภอนะครับ วันนี้มาที่กันทรลักษ์นะครับ แล้วก็ อำเภอขุนหาญนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ขุนหาญนะครับ อำเภอนี้ก็จะอยู่ใน ห่างไกลออกมาจากกันทรลักษ์นะครับ ก็ ส่วนมากคนไปก็จะไปที่กันทรลักษ์นะครับ แล้วก็ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ เขาก็จัดงานกันอยู่ที่ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ9 ถึง 15 มิถุนายนนะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นนิทรรศการของ ทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปในตัวงานนะครับ ก็มารอบนอกของตัวอำเภอนะครับ ก็ ดูสิครับคน รอซื้อกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ภูใหญ่ภูเล็กนี่ครับราคาเดียวหมดเลย 130นะครับ มีหน้าล่ะคนเยอะนะครับ นี่ครับรถจอดเต็มเลยนะครับ